มีเรื่องอยากรบกวนสอบถามค่ะ คือตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะคลอดลูกคนที่2ได้6เดือนกว่า แต่มีปัญหาเรื่องหน้าที่ภรรยา
ค่ะ
คือมีความต้องการทางเพศที่ลดลงเป็นอย่างมาก จนแอบสงสารสามี ทุกครั้งที่มีเซ็กกันดิฉันไม่มีความต้องการเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเล้าโลม แต่ว่าเราเนี่ยก็กลับเป็นรำคาญแทน คิดเพียงแค่ว่าทำหน้าที่มันเสร็จๆไป แล้วก็ตกลงกันไว้ว่า1ครั้งเนี่ย ใน1สัปดาห์เนี่ยจะมีเซ็กแค่1ครั้ง ซึ่งแฟนก็บอกว่าน้อยมันน้อยเกินไป แต่ก็ต้องยอมเพราะว่าเขาก็ตามใจดิฉันจากปกติเนี่ยจะวันเว้นวันนะคะ แต่ตัวดิฉันเองกลับคิดมากว่า แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีปัญหาอะไร เพิ่งมาเป็นตอนหลังคลอดลูกคนที่2ได้6เดือนเนี่ยค่ะ คิดว่าสาเหตุเนี่ยมาจากการเลี้ยงลูกเหนื่อยก็ไม่น่าจะใช่ เพราะก็มีคนช่วยเลี้ยงตลอดกินอิ่มนอนหลับไม่เครียด ไม่ต้องอดหลับอดนอนตื่นมาปั๊มนมเพราะลูกกินนมจากเต้าแม่แล้วหลับยาวตลอดคืน ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรและจะมีวิธีแก้ไขยังไงได้บ้างคะ หรือว่ามียาบำรุง ปรับฮอร์โมน ปรับความต้องการให้กลับมาปกติได้หรือไม่ ตอนนี้เป็นปัญหาชีวิตคู่ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยไม่รู้ว่าสามีจะไปมีคนอื่นหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ เขาบอกว่าคุณแม่ตอนนี้31 คุณพ่อ37 ค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง inbox Facebook รายการนี้
ปัญหาเรื่องหลังคลอดแล้วไม่มีความต้องการทางเพศที่เจอเยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่ง บอกว่าไม่เหนื่อยแต่มีความกังวลนะคะบางทีโหกลัวลูกป่วยลูกกลางคืนไม่หลับไม่นอนเราก็ไม่หลับไปด้วยนะคะสองฮอร์โมนไม่ปกติฮอร์โมนยังไม่เข้าที่โดยการให้โดยเฉพาะการให้ลูกกินนมนะคะฮอร์โมนโปรแลคตินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สร้างน้ำนมจะสูงฮอร์โมนตัวนี้จะกดฮอร์โมนเพศค่ะ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ฉะนั้นก็ความต้องการทางเพศจะไม่ค่อยมีนะคะประเด็นที่3นะคะบางคนคุมกำเนิด
อืม
นะคะมีฮอร์โมนการคุมกำเนิดที่ลดความต้องการทางเพศสรุปถ้าเรามีปัญหาจนเป็นปัญหา กระทบกับชีวิตครอบครัวพบแพทย์ค่ะนะคะหาสาเหตุแล้วก็แก้ไขหรือปรับฮอร์โมนค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็บอกว่าเลี้ยงลูกไม่เหนื่อยแต่จริงๆแล้วมันก็เครียดอยู่ลึกๆนะคะก็ลองดูก็แบบนี้เนี่ยลูก6เดือนกว่าลูกคนที่2แล้วเนี่ยมีคนช่วยเลี้ยงแบบนี้เนี่ยแอบจูงมือกันไปฮันนีมูนบ้างไปสวีทบ้างมันจะช่วยให้อารมณ์แบบนี้กลับคืนมาไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือหนึ่งเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนบรรยากาศนะคะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมนะคะเปลี่ยนห้องนอนโอ้โหเอาลูกมานอนด้วยทั้งคืนนี้ก็
อืม ค่ะ อืม
ลำบากเหมือนกันนะคะเปลี่ยนคนช่วยเหลือเอาลูกฝากวันนี้คุณยายมาดูนะคะอะไรเนี่ยค่ะโอ้แต่การให้นมลูก
ค่ะ
นี่ก็ลำบากเหมือนกันเพราะต้องเข้าเต้าถ้าเข้าเต้านะคะก็ไอ้ต้องดูแลกันต่อสรุปว่าต้องมีเวลาส่วนตัวค่ะนะคะ
ค่ะ